ตำนานสุวรรณธาตุเนี่ยคือตำนานที่ record บรรดาบ้านเมืองโบราณของรัฐศรีโคตรบูรณ์ไว้แล้วการศึกษาเนี่ยเราก็เห็นภาพว่ามันเป็นอีกรัฐหนึ่งนครรัฐหนึ่งที่ไม่ใช่เจนละเพราะฉะนั้นถ้าเจนละเนี่ยถ้าเราหวนกลับไปดูสมัยที่วัดภูเป็นศูนย์กลางของเจนละบกมีกษัตริย์ที่สำคัญตั้งกิตติเสนมเหนทรวรมันลงมาถึงชัยวรมันที่หนึ่งหรือไงเนี่ยในชัยวรมันที่หนึ่งเนี่ยเริ่มสัมพันธ์กับทางสกลนครอ่ะทางศรีโคตรบูรณ์อ่ะมันเป็นอีกรัฐหนึ่งแล้วในจดหมายจีนอาจจะเรียกว่าเวนตันหรืออะไรก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นนครรัฐเก่านครในลาวก่อนหน้าศรีสัตนาคหุตจะเรียกว่าศรีโคตรบูรณ์ให้ความหมายที่หนองหานสกลนครเพราะฉะนั้นก็เข้าใจว่าคำเป็นศรีโคตรบูรณ์เนี่ยคือรัฐนครรัฐเก่าเดิมที่มีมาตั้งสมัยธรวดีแล้วมีเมืองสำคัญอยู่ที่หนองหานสกลนครแห่งหนึ่งกับเมืองเวียงจันทน์อันนี้เป็นเมืองสำคัญเพราะถ้าว่าเวียงจันทน์เป็นเมืองที่อยู่ทางเหนือสกลนครอยู่ทางใต้แต่เผอิญหลักฐานประวัติศาสตร์นี่มันมาเกิดทางฝั่งเวียงจันทน์เยอะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ